ทีแรกผมก็คิดว่าคงเป็นหลุมศพญาติสนิทของป้าเขา แต่ที่แปลกคือหลุมศพทั้งสามเนี่ย มันดันไม่มีชื่อแซ่เขียนไว้นี่สิครับ ป้าแกตอบว่าจะให้เขียนอะไรล่ะ ขนาดฝังเองกับมือก็ยังไม่รู้เลยว่าศพที่นอนอยู่ในหลุมหน้าบ้านเนี่ยเป็นใคร สวัสดีครับ ผมหยาดจากสยองนานาชาติครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเบาๆเกี่ยวกับความเชื่อของชาวเวียดนาม ถึงมันจะฟังดูเหมือนเรื่องที่แต่งขึ้นในการ์ตูนเล่มละห้าบาท แต่จริงๆแล้วผมดัดแปลงมาจากคำบอกเล่าของชาวเวียดนามที่ถูกบันทึกไว้ในข้อมูลเกี่ยวกับปฏิบัติการวิญญาณเร่ร่อน ยุทธการทางทหารที่อเมริกาใช้หลอนพวกเวียดกงในสงครามเวียดนาม ผมมีทำคลิปแปลเทปผีที่ถูกใช้ใน Operation นี้ไว้ด้วย ลองไปกดกันดูได้ครับ แต่ก่อนไปฟังเนี่ยขอเวลาสักนิดปูพื้นให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบข้อมูลเบื้องต้นของสงครามเวียดนามสั้นๆครับ สงครามเวียดนามเป็นสงครามตัวแทนที่กินเวลายาวนานถึง ยี่สิบ ปีในช่วงสงครามเย็น ระหว่างคอมมิวนิสต์อย่างจีนและรัสเซียที่หนุนฝ่ายเวียดนามเหนือหรือเวียดกง หักกับฝ่ายตรงข้ามอย่างอเมริกาที่หนุนฝ่ายเวียดนามใต้ ในเรื่องจะมีการกล่าวถึงภารกิจจู่โจมวันตรุษญวน มันเป็นปฏิบัติการสเกลใหญ่ที่เวียดกงนัดกันเข้าตีจุดสำคัญสำคัญของทหารฝ่ายใต้พร้อมๆกันกว่าร้อยจุดทั่วประเทศในช่วงเทศกาลปีใหม่ แม้อเมริกาจะช่วยฝ่ายใต้ยันไว้ได้ แต่ก็มาแตกพ่ายเสียไส้ง่อนให้กับเวียดกงในอีกเจ็ดปีต่อมา อเมริกันถอนทหารจบสงครามเวียดนาม และนี่เป็นเรื่องราวบทต่อไปในชีวิตหลังสงครามของชาวบ้านแถวนั้นครับ เรื่องราวต่อไปนี้เล่าผ่านมุมมองของชายชาวเวียดนามไม่ทราบอายุ แถวออฟฟิศผมเนี่ยจะมีร้านอาหารข้างทางอยู่ร้านหนึ่งที่ผมมักจะไปกินข้าวกลางวันอยู่เป็นประจำ เจ้าของเป็นคุณป้าอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าๆได้ ก่อนจะเข้าไปในร้านจะต้องเดินผ่านสวนเล็กๆหน้าบ้าน และทุกครั้งผมก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองไปที่หลุมศพสามหลุมที่ซุกอยู่ตรงมุมสวน ชาวเวียดนามอย่างพวกเราเนี่ยถือเรื่องโชคลางมากๆครับ ลำพังแค่มีของไม่เป็นมงคลอยู่ในบริเวณทำมาค้าขายก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรแล้ว อย่าว่าแต่หลุมศพทั้งสามหลุม ทุกวันผมจะเห็นดอกไม้สดและเครื่องเซ่นใหม่ๆมาวางตลอด รอบๆไม่มีเศษใบไม้กิ่งไม้ร่วงหล่นให้เห็น บ่งบอกว่าหลุมศพพวกนี้ถูกดูแลอย่างดี ทีแรกผมก็คิดว่าคงเป็นหลุมศพญาติสนิทของป้าเขา แต่ที่แปลกคือหลุมศพทั้งสามเนี่ย มันดันไม่มีชื่อแซ่เขียนไว้นี่สิครับ วันหนึ่งคุณป้าเจ้าของร้านมาชวนคุย ผมเลยถือโอกาสถามเรื่องที่คาใจมานานว่าหลุมศพทั้งสามที่หน้าร้านเนี่ยเป็นใคร แล้วทำไมถึงไม่มีชื่อเขียนไว้ ป้าแกตอบว่าจะให้เขียนอะไรล่ะ ขนาดฝังเองกับมือแกยังไม่รู้เลยว่าศพที่นอนอยู่ในหลุมหน้าบ้านเนี่ยเป็นใคร พอเห็นป้าทำหน้าเหมือนนึกอะไรบางอย่างพร้อมกับค่อยๆทรุดตัวลงนั่งร่วมโต๊ะ ผมก็รู้ทันทีว่าเรื่องนี้ท่าจะยาวแฮะ คุณป้าเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน หลังการจู่โจมวันตรุษญวนไม่กี่วัน คุณป้าเปิดประตูบ้านออกมาก็เจอศพทหารสามศพนอนตายอยู่หน้าบ้านแล้ว ซึ่งเป็นสาเหตุของเสียงเอะอะเมื่อคืนนี้ ดูจากเครื่องแบบก็รู้ว่าเป็นคนของฝ่ายเวียดนามเหนือ ป้าก็เลยไปร้องเรียนให้ทหารฝ่ายใต้มาจัดการศพซะก่อนที่มันจะเน่า แต่ทางการกลับบอกว่าพวกเขาไม่มีกำลังคน ให้ป้าเอาไปฝังชั่วคราวไว้แถวๆนั้นก่อน ไว้อะไรเข้าที่เข้าทางก่อนนี้จะส่งคนไปเก็บศพให้ ผมพยายามนึกหน้าป้าตอนยังสาว เพราะเห็นว่าแกคว้าจอบขุดหลุมพวกนี้เองกับมือ คืนหนึ่งมีเด็กหนุ่มสามคนมาเข้าฝันและกล่าวขอบคุณป้า ถึงจะแต่งตัวแบบชาวบ้านไม่ได้สวมเครื่องแบบ แต่ฟังแค่สำเนียงติดเหนือป้าก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นทหารเวียดกงสามคนนั้นแน่ๆ ตั้งแต่วันนั้นร้านป้าจากที่เงียบๆไม่รู้ลูกค้าแห่กันมาจากไหน คุณป้าเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณทหารเวียดกงคอยดลใจให้ลูกค้าเข้าร้านแก แต่ถ้าถามผม สิ่งที่ดลใจให้ผมเข้าร้านแกคือความหิวและความขี้เกียจเดิน พอไซงอนแตกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ทหารเวียดนามเหนือที่เป็นฝ่ายชนะก็เข้ามาจัดการทุกอย่างในเวียดนามใต้ รวมถึงเรื่องศพทหารด้วย แต่พอทางการมาถึงร้าน ป้ากลับบอกว่าสามหลุมเนี้ยไม่ใช่ทหาร แต่เป็นญาติแกเองที่ตายไปในช่วงสงคราม แม้จะเห็นอยู่ชัดๆว่าป้าโกหก ชื่อเจ้าของหลุมก็ไม่มี แถมคนแถวนั้นยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแกไม่มีญาติคนอื่น แต่ในเมื่อป้ายืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอมให้ย้ายศพไปฝังไว้ที่สุสานทหาร ทหารเวียดกงที่ว่าถึกก็ยังต้องยอมป้า ปล่อยเลยตามเลย ป้าเห็นว่าทหารหนุ่มพวกนี้ต้องมาตายข้างทางเหมือนหมูหมา ดูไปก็ยังไม่น่าจะพ้นยี่สิบกันสักคน นี่พ่อแม่พี่น้องก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปเป็นตายร้ายดีที่ไหน ป้าเองก็ตัวคนเดียวไม่ได้มีลูกมีหลานกับเขา ก็เลยรับเด็กๆสามคนเนี่ยไว้เป็นลูกบุญธรรม ไอ้ผมก็นั่งฟังป้าเล่าซะเพลินจนเกือบจะได้เวลาเข้างานเลยต้องตัดบทขอตัว ถึงจะได้คำตอบที่สงสัยมานาน แต่ขาออกผมก็ยังอดชำเลืองหลุมทั้งสามอีกครั้งไม่ได้ ผมคำนับศพอยู่ห่างๆด้วยความอิจฉา ถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าคนเราเนี่ยตายแล้วไปไหน แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็รู้แล้วล่ะว่าวันหนึ่งถ้าผมเกิดตายขึ้นมา ผมอยากไปไหน ได้กินเฝอร้อนๆฝีมือป้าตบด้วยกาแฟใส่ไข่ เอนหลังใต้ต้นทองกวาวทั้งวันแบบเนี้ย ยังไงก็กินขาดสุสานที่มีคนมาเยี่ยมแค่ปีละครั้งแน่ๆละ